สวัสดีจ้า ไปตรวจโควิดกัน ขณะนี้ก็เกือบเกือบสี่ทุ่มจ้ะ มื้ออื่นมีสอบสองชั่วสองวิชา เอ่อ คณิตศาสตร์กับวิชาภาษาเดนมาร์ก สอบสองวิชามื้ออื่น เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ต้อง ที่จริงตรวจมื้ออื่นก็ได้ แต่ว่าบ้านอยู่ไกลเนาะย่างมาแป๊บเดียว ตรวจเอาเอาผลตรวจของอัน ผลตรวจก่อน มื้ออื่นจะได้นอนตื่น สายได้น้อยหนึ่งเนาะ ยังวิชาภาษาเดนมาร์กเดี๋ยวต้องติวอีกน้อยหนึ่งคณิตศาสตร์แล้วแล้ว เฮ็ดไปตาม ขี้เดาไปจ้ะได้เท่าใดก็เอาขอให้ผ่าน บ่มีเวลาอ่านหนังสือบ่มี บ่มีอารมณ์อ่านหนังสือ บ่มีความขยันมากพอนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละเดินไปจ้ะนี่ แป๊บเดียวจะฮอดแล้ว อากาศสิบองศา <coughs> อากาศสิบองศาตอนนี้จ้ะลมนิดนึง ก็เดินไป แป๊บเดียว แล้วก็ มื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นสอบเสร็จแล้วก็พักประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อรับงานบ่ายไว้อยู่บ้านคนแก่นะจ๊ะ เฮ็ดงานนำจะได้บ่ต้องคิดมากนะจ๊ะเนาะหลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมกัน แก้ไปทีละอย่างนะจ๊ะแก้ปัญหาไปทีละ ทีละเปาะทีละอย่างนะจ๊ะเนาะ นี่มองตรวจโค โควิดจะฮอดแล้ว นี่จะเป็นตู้ ตู้คอนเทนเนอร์น้อยๆประมาณสองคนที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แต่ว่า เนี่ย ตรวจโควิด ตรวจโควิดนะจ๊ะ นี่แหละมาฮอดแล้ว เดี๋ยวขากลับเอ๊ก็จะอัดคลิปต่อนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวก็เดินไปนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะ ก็จะมีน้ำตาจักหน่อย ก็จะมีน้ำตา ก็จะมีรถผ่านมา นะจ๊ะนี่แหละตรวจตรวจแล้วแล้วจ้ะแป๊บเดียว เป็นการตรวจแบบไวมาก เอ่อ ที่จริงอยู่โรงเรียนก็มีตรวจ แต่ว่าให้เฮาตรวจเฮ็ดเองอะ แต่ว่าเอว่าเฮ็ดเองมัน ประมาณเฮาก็จะแบบ <laughs> มันบ่ได้ มันบ่ได้มันบ่สำบายเนาะมันต้องแย่เองนะกะบ่ถูกแต่อันนี้เฮา มีเอ่อ คนเฮ็ดให้เนาะ มีพนักงานสองคน คนหนึ่งก็สแกนชื่อ แล้วก็แจ้งเบอร์โทรศัพท์เฮาส่วนอีกคนหนึ่งก็มีหน้าที่แหย่หูดังอย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวสิบห้านาทีผลก็จะได้ ในมือถือนะจ๊ะได้เนี่ยเป็นข้อความเข้ามือถือเฮา ก็ผลตรวจนี่เอ่อ จะมีอายุใช้งานประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมง จ้านี่แหละแล้วก็ หลังจากนั้นก็คือ ถ้าจะไปโรงเรียนอีกอาทิตย์หน้าก็ต้องมาตรวจใหม่ ตรวจไปแล้วครั้งหนึ่งมื้อวันจันทร์ แต่ว่ามื้อนี้วันศุกร์ก็คือผลตรวจหมดอายุเนาะจ้ะ เพราะว่าจะสอบเนาะเราก็ต้องแบบ เต็มที่ ก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องเอ้าให้ดิแมวข่อย มาแล้ว มาให้ดิ มาแล้วมาแล้ว แมวแมว แล่นข้ามถนนได้ด้วยนี่โอ้ย อุกอ่างนำแมว บ่คิดว่ารถมันหลาย มาแล้วลูกละ หายดิ เอิ้นแมวก่อน ฮอดบ้านแล้วจ้า <laughs> ฮอดบ้านอย่างไว พ่อใหญ่ถ่ายอยู่ พ่อใหญ่เฮียเฮีย ดูฝุ่น สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับก่อนนิสัยเหรอที่รักเพิ่น เอ้ย โอ้เนาะ เสยยังวะ กุญแจบ้านหากัน เข้าบ้านก่อน สิบองศากันหนาวอยู่แต่ว่าเอกไปแบบว่า ชิวๆ มาแล้ว มา มาเด้อมาเด้อสิว่าบ่เอิ้นเด้อ ขอบคุณจ้าที่เข้ามารับชมนะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอ็นไว้เด้อจ้าสวัสดีจ้า